สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว เดินทางมาในเมืองมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย เดินทางมาในเมือง มาซื้อนมให้ลูกพี่น้องเอ้ย มาซื้อนมให้ลูกเพราะว่า นมผงหมด เบิดแล้ว หลายคนก็แนะนำให้กินนมแม่ ก็เราก็อยากให้กินนมแม่พี่น้อง แต่ว่ายัง นมแม่น่ะมาบ่หลาย ลูกละหิวพี่น้องเอ้ย หิวแล้วมันไห้บัดนี้ นมผงก็เบิด เราก็เลย อั่น ให้กินนมแม่นำแล้วก็กินนมเสริมนำนี่ซื้อนม เพราะว่าคันนมแม่มันบ่ มันมาบ่พอแล้วเราก็ จำเป็นต้องเอานมอันนี้ให้กินพี่น้อง ซั้นมันเด็กน้อยก็ไห้เนาะ หิว มาซื้อนมพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาในเมืองก็มาซื้อ จักสิซื้อหยังแหละ ซื้อผักซื้อหยังหั้นแหละไปต้มจืด ให้น้องน้ำกิน ตอนนี้ก็มาเมืองสองคอนพี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตัวเมืองสองคอน ไกลเติบอยู่เดะ เขยหล้าแนะนำมาดอก แนะนำมาว่า ไปซื้อร้านนั้นร้านนี้หั้นนะ ก็เลย มาพี่น้องเอ้ย ที่จริงคันคลอดธรรมชาติน่ะให้กินนมแม่พี่น้องเอ้ย กินน้ำร้อนแล้วมันสิมาเดะนมน่ะ แต่ว่านี่หมอเพิ่น บอกว่าบ่ให้กินน้ำร้อน เพราะว่ากินน้ำร้อนแล้วมันสิทำให้แผลข้างในนั่น นานหายเดะ แต่ว่าต้มน้ำอุ่นน้อยน้อยนี่แหละกินก็ได้ อันตรายเดะนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ สิไปซื้อนมก็บ่เคยซื้อจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามไปเบิ่งนำกัน เขยหล้าแนะนำมาว่าร้าน ร้านนี้ว่าซั้นมันเป็นของไทย มาแต่ฝั่งไทยโดยเฉพาะ ก็เลยมาพี่น้องเอ้ย ไอคิว ขอบทอง ให้กินไปซะก่อนเพราะว่ายังเด็กน้อยหิวนมแล้วมันไห้เนาะ ซื้อให้กินจนกว่าน้ำ น้ำนมน้องน้ำสิมาหลายหลายพู้นแหละ เพราะว่า มันมาบ่หลายเดะ อันนี้ซื้อหมวกหมูให้เพิ่นพี่น้อง ซื้อหมวกหมูให้เพิ่น เดี๋ยวไปท่าเบิ่งตอนใส่พู้นแหละ นี่แหละ เดี๋ยวสิกลับไป ตลาดบัดนี้ เรากลับมาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว นอนแล้ว
<laughs> หลับปุ๋ยเลย
<laughs> หลับปุ๋ยเลย แม่ปั๊มอาบน้ำเองแม่ อั่น แผลไคแหน่ว่าซั้นบ่เจ็บปานใด
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ยมาเล่น
เออ มินนี่มาเบิ่งน้องเหนือ
โดยอ่ะนั่งลงนั่งนั่ง
นั่งโลดนั่งโลด
นั่งนั่งนั่ง มาเล่นน้ำน้องเนื้อมื้อนี้ ฮะ ชื่อธันวาบ่
มาธันวา
โอ้โดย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  เกิดเดือนธันวาเนาะวันวันที่เท่าไหร่ก็บ่ดาวเพิ่นเกิดนะ
อืม ที่หนึ่ง
โอ้เกือบเกือบวันชาติเนาะ
อืม
วันที่สองเนาะสองธันวาเนาะวันชาติ
นี่ประมาณสิบ หรือห้าสามสิบนาทีนี่เป็นวันที่สอง
อ่าสองธันวาเนาะ
มีมินน้อยเดียวหนึ่ง
เจ้านะวันที่วันที่หนึ่งเจ้านะ
ที่หนึ่งคือกันอีกเดือนใดนี่
กันยาหมอนี่
โอ้
น้องนี่น้องวันที่หนึ่งธันวาน้องธันวาเจ้าเจ้าสิซื้อกันยาบ่
เออครับคือบ่ซื้อกันยา
<laughs> น้องน้องเราซื้อธันวาไหน น้องธันวาได้ฮะเออ ชื่อจริงแล้วเท่าธันวา
จักจักปีนี่นะมินินะ
เออ อันนี้เจ็ดปีเลยเด้เนี่ย
โอ
ได้เจ็ดปี้แล้ว
อืมโอ้ยเผื่อสิใหญ่สักนี้เนาะ
โอ้ยพอสิใหญ่เจ้าน้ำเอ้ย ขายงอเบิดลายเติบซื้อนมให้กิน
นี่เยี่ยม มึงอย่ามา
กินกินนมแม่อยู่
ก่อกวน
นมแม่บ่มี
บ่มาเลย
บ่มาเลย
เลยกินนมแม่เลยบ่
อืมมากินน้อยเดียวแล้วมันบ่มีแล้วพอดีกินนมอันนั้นเลย กินนมผงเลยกินนม
อืม
อืม
พุ่นเลย นมแม่บ่มี เพิ่นนี่ เป็นแบบหญ้าเท่าแม่ข้อยก็เลี้ยงข้อยก็บ่มีนมเลย
อืม เออ
ข้อยก็กินนมป๋อง
เออ
แต่กี้แห้งแล้วแต่ข้าวตะกี้บ่มีนมผงอันนี้เนาะ
กินนมกามะลิเด้ตะกี้นะ
นมกามะลิเด้ <laughs> นมกามะลินั่น
มายังมาต้มน้ำร้อนแล้วก็ไปส่งใส่
ต้มน้ำร้อนอ่าส่งใจ
อันนี้ยังไข่บ่บางครั้งไปกินนมแม่อยู่
อืม
ใส่เครื่องปั๊มเอาเด้
กินอยู่ไหน
บ่
อืม
โอ้
กินแล้วนมแม่
โดยโดยโดย อ่า
มันเอากินบ่เบิดสั่งจะได้กินหรือจังไดล่ะ
บ่ทิ่มเป็นหยังนมแม่มันบ่ได้เบิดอันนั้นใส่ตู้ไว้ก็ได้
อืม
บ่คือนมอันนี้สองชั่วโมงก็ให้ถิ้ม
อืม มันจะจะเสียเนาะ
อืม ไปซื้อนมอันนี้มาไว้นมแม่ออกบ่ทัน บ่ได้จ่ายบ่ได้ได้หายได้
โอ้ยแม่นแล้วเรากินบ่อิ่ม
กินเป็นกิน
แว่อยู่นะ
กินอยู่เบิดคืนกินนมน่ะ
โอ้มาหามกลางเว้นนอนบ่
สไตล์ของหมอน่ะคนแต่มาเสียงวุ่นๆนี่ ข้อยนอนบ่ให้บ่สนใจดอกอยากสิเว้าหยังก็เว้าไปโลด
เอาไปโลด
พอคนเมื่อพู้นแหล้วหมอตื่นมันแปลกๆเนาะที่ว่าคือบ่มีคนเว้า
เออ คือบ่ได้ยินเสียงผู้ใดเราจะว่าแล้ว
เออ เออคือเฮาเว้าแนวนี้ว่าจะหมอสิตื่นนะโอ้ยอย่าไปคิด
โอ
ปลุกก็ป้ลุกโลดกลางกลางเว็นนั่นน่ะเอ้ย
เฮ้ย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 เห็นแล้วนะเบิ่งน้องเขางามคักๆดูนี่เราเราเปิดตาเลยบางใดเราปิดไว้
ไปเบิ่งคักๆดู
บางใดเราปิดไว้ข้างนี้
เบิ่งคักๆดู
เฮ้ยเพิ่นมือตาแล้วเพิ่นมือตาเพิ่นมือตา
นะ มีตาเบิ่งนี่กี่เบิ่ง
มือตาโอ้เกี่ยมเพิ่นอะไร
เออให้
<laughs>
จะบิดแต่แท้
จะมาไว้กระท่วงแก้ม
จะบิดแต่แท้ไรมันด้วยนะโอ้ย
เดี๋ยวจะขึ้นสันหายมันนี่
อืมอากาศบ่หนาวปานใดเนาะ
แม่น
โอ้ยมื้อนี้
ได้มินี่ เป็นตายิกอยู่บ่แก้วน่ะ <laughs>
ถามว่าเอาบ่น้องบ่อยากได้เด้ข่อยมีเลย
อืม
น้องน้องเติ้นเพิ่นนะ
เออ
โอ้
เออเพิ่นมีแล้ว
คนเดียวก็พอแห้งแล้วเนาะมินี่ <laughs>
<laughs> คนเดียวก็พอแล้วว่าซั่น เพิ่นบ่เอาปลื้มได้ หนูน้อยนี่เอ้ย
เด้
บ่มีไหกลางเว็นน่ะไหก็กินนมก็นอน
อ
เอ
อืม
อกลางคืนนี่เรานอนอิ่มจักเนาะครับ
อืม
อืม
มินี่ไปกวนน้องซะให้น้องตื่น
<laughs> มื้อแรกจะให้เรานอนเนาะ
เออนั่นก็ให้นอน
ให้เรานอนกลางคืนเอา ว่าโอ
นะนกเอี้ยงไปเล้ยแม่ให้เกื้อข่าวคนนะแม่ เธอ
อืม
จำได้ว่า
มันจังมาเนาะ
มาจากมา
แต่เก่าก็บ่เคยเห็นมาใกล้แถวนี้บ่
มาประจำเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละ
เออ
มันมาวันหอดหรือว่าสิบกว่ามื้อ
สิบกว่ามื้อบ่
เออ
มันประมาณสิบกว่ามื้อ
มาแล้วก็สองสามมื้อมันก็ไปได้ไปแล้วก็เฮิงๆก็มาอีก
อืม
อืมไหม
แบบว่ามาเคยได้กินเด้
อืมเคยได้กิน
มาแล้วเคยได้กินไปแล้วก็ผัดหิว
ผัดอยู่นำ ซุมเฮาผัด
มาบ่มาก่อกวนได้บาทนี่บวงเบียงเจ้าจับ
บ่ ถอดเอาเบิด
ลงมาเครื่องปวกเครื่องปรุงข่อยบินสะไปเลย
เออ
วิ่งเข้าไปหอดบอลอยู่บอลนอนไปได้สองเบิดแล้ว
โอ้นักสำรวจ
<laughs> ตำรวจ
นักสำรวจกวดกาเลยเนี่ย
เออ
โอ
นั่นก็ขึ้นใต้
้ เออ
คันเฮานอนนี่มันก็ไปนอนนำได
เออเออ
ในข้างๆหั้นแหละก็บ่ก็บ่ใกล้มันได้ดอกมันก็อย่าถูกจับ
อ่ะไปนอนเฮียงเนาะ
เออนอนอยู่หั้นแหละเออว่านกอันนี้ก็ได้
โอ้คุณมาให้โชคน้องอันท่านว่าบ่จักพี่น้องเอ้ย
อืม
สงสัยอยู่บ่ บ่ได้ซื้ออันอันน่ะบ่ซื้อเลขเตียงเพิ่นบ่คือว่าแล้วบ่มันบ่มักเนาะบ่มักลิ้นไปได้ อันยาเทนเพิ่น
เลขเตียงเลยเรียกเลขของแต่ของนี่ยังเลย
สองศูนย์ห้าอะไรของ
สองศูนย์หาว่าเลขของ
เออ
อืม
ทำนะ
ผมเคยหล่าไปนอนพักที่ไปคลอดน้องเติ้ลเลย เราเป็นไข้นะเด้เราเป็นอันนะไปนอนพักห้องนะสองศูนย์ห้านะเออ
เป็น ห้องเพิ่นน่ะบ่ เออ เนาะห้องพักคืนเคยล่านะ
แต่แต่ห้องก็มีบักหลายๆหนึ่งยังไปถือของเดียวกันเฉย
อ่าบึกตึกบางใหญ่เนาะ
เออตึกบักใหญ่เนี่ยเป็นหาหกสิบห้อง
เออ จะไปอยู่ห้องนั้นเนาะ
อืม ยามมันยามกลางเว็นน่ะบ่คิดหยังดอกนอน นอนอย่างเดียวกลางคืนมาแล้วโบ้ย
อืม
ออกฤทธิ์
อ่าโอ้แอบพอดาวบ่เฮ้ย
ส่งนมต้องส่งไวได้
อ่า
ต้องเตรียมไว้คือว่าเทิม แอ้กึบ
<laughs>
<laughs> ไกแน่
อ่า ต้องต้องทันใจเพิ่นเนาะ
อืม ขนาดรอท่าแล้วโอ้ย
โอ
เหยียบห่าง
้
แม่นมอยู่บ่ได้แล้วสะเดิดนะอืม
คน คนใจฮ้อน คนใจฮ้อนแบบนี้
มินี่เด้รอท่าได้อยู่บ่
บ่ได้แล้วนี่ก็ได้
หิวนมนี่
ใจฮ้อนคือกันนี่ก็ได้
อืม
ต้องท่าแม่บ่ได้ เซซ่านี่แห้งกระไห้แห้งกระลังอีกเต็งน้อย
อืม แม่น่ะมาบ่ได้เนาะแม่น่ะ
อืมมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
มาใกล้ แม่ยุกกรรม เงินคนโซ่
อืม
เออคนโซคนดี
เงินดำเงินดีอืม
คันดองน่ะไปได้
ดองไปได้
อืม
ไปเพื่อนไปได้ปะ
เป็นเงินไปได้ เงินบุญเงินอะไรไปได้แต่ว่าเงินดีพี่ตาย เงินคนป่วยพระเออพระของฟรีก็บ่ได้อืมแม่ยุกกรรม
ผ่าอันนี้เด้ ผ่าคองคองพีก็บ่ได้ ต้องครบสามคืนก่อนบ่จั่งไปได้
สามหรือเจ็ดก็ได้
เออ
คันเงินแบบว่าของพี่พานนะนะ
อืม
ต้องเจ็ดก็ได้ แต่คนน้อยอันนี้มาใกล้บ่ได้แหละ
อืม
เอามา
ได้แต่จอบเบิ่งคลิปหั้นแหล้วแล้วก็ได้
อ่าได้ไปจับมือคลิปนั่นแหละ
อืม มินนี่บ่อยากได้บ่
เจ้าขี้ อะไร อ๋อ เจ้าขี้รถจักรนี่เข้าเมือง อืม
โอ้ยกมือ
ไปไปก็ต้องเมื่อได้ลงคลิปก็ได้ไปก็
อ่า
เขาเจ้ามาก็ถ่ายก็ถ่ายได้อยู่แต่ว่าลงคลิปบ่ได้เขาเจ้าก็ต้องกลับเมือ ปัญหาของ <laughs> อืม
ทำงาน
อ่าปัญหาของทีมงานพี่น้องเอ้ยเผามาแล้วก็เผามือ
อืม
น้องมินนี่
ไม่ไหวแต่ว่า
พ่อแล้วเนาะบ่เอาน้องดอกเราพ่อแล้วบ่ เฮ้ยไอ้
ฟังในป่าถามดู
บ่เอาน้องเลย
พอแล้วซะ <laughs> ถามเพิ่นถามเพิ่นเอาบ่เนาะบ่ค่อยได้เลยเพิ่นว่า
ไม่ใช่น้องขนาด
อืม
น้องเติ้น <laughs>
โอ้ แล้วน้องเกินนะบ่
อ่าในน้องเติ้นเนี่ยพอแล้ว
แล้วน้องถึงตัวถึงของ
บ่น้องเพิ่นอันนั้นนะ
คนเดียวก็พอแรงแล้วติ
อ่าพอแห้งแล้วเพิ่นว่า มาหลายเพิ่นยันยากกินเย็นๆเพิ่นไปได้แล้ว
อืมเพิ่นว่ากินเย็นๆบ่
ไปห้างค้าบ่ได้ภาคนี่
ระวังเด้อบ่มีผู้เลี้ยงงัวซอยเด้อ
อืม
เย็นๆนี่ ฟังในป่าว่าบ่มีผู้เลี้ยงงัวซอยเด้อ
บ่มีผู้ผู้ได้เลี้ยงงัวซอยเด้อ
อืม นะ
มันว่าคือ
มีสัญญาณดอก
คือป้าได้ลูกผู้เดียวได้เลี้ยงแต่งัวเลี้ยงแต่งัวอยู่เบิดปี
อืมแม่นแล้ว
บ่เฮิงดอกเดี๋ยวหลานน้อยชวนขาย
เออ เดี๋ยวน้องธันว่าใหญ่
อืม
ชวนยาขาย
บ่ได้เลี้ยงแล้ว
แม่น แต่แม่นชาวเวิร์นเซินซุกเนาะป้าอยู่ หน้าเนี่ย
อืม
มันสำบายมันว่าไงมัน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 บ่วุ่นวายเด้
มันบ่มีผู้ มันบ่วุ่นวาย
อืม บ่มี
อืมบางเทื่อพัดคันอยู่กลางบ้านเขาเจ้าเปิดเพลงเป็นหยังไงว่าก็
อืม
มันบ่อยากคักไปได้อันนี้เฮาบรรยากาศมัน
อยู่สบายอันนี้
เงียบสงัด
อันนี้ก็คันเราอยากเปิดเพลงเราก็เปิดได้ไหมยามใดก็เปิดได้โลด
แม่น อยากเปิดก็เปิดได้
ไปอยากไล่นำไก่หมูเนาะ
อืมอยู่ไกลหมู่นะนี่
เออมันอยู่ไกลหมู่สะดวก
แต่ถ้าเองเรื่องเหมือนกัน
เขาได้นี่นม
หกร้อย
อ่าจัดมาอีกหกร้อยพี่น้องเพิ่น
อ่าติด
มั่วนะเบิดเบิดไปเลยค้าเลย
หกร้อย
เกือบค้าหนึ่ง
เออ เออหกกล้องละหกร้อยบ่บ่ดาว
อืมหก
อืม
แต่พ่อเด้อเด็กน้อยมันเป็นสลัดมีผูกมึงดู
อืม
อืม
เป็นจังสีดื้อนะ
นมเพิ่มความขี้ดื้อเขาว่าอันนี้นะ
อันนี้ได้
อืม
เออ
ขอบทองพู้มันราคาแพงเด้
อืม
เติ้นก็กินอันนี้แหละ
เออถ้าถือกับตัวนี้เธอบ่เจ็บท้องมันกินมาแต่แรกเกิดได้
อืมแต่ถือกับตัวนี้
ถ้าเขาสิไปเปลี่ยนทีใดมันเจ็บท้อง
แม่นแม่นมันเปลี่ยนผัดอยาก
อยากให้มันกินถึกลง
อยากเจ็บท้องอยากแพ้ท้องเล็กน้อย
นี่ว่าลูกซื้อหันเขา
อืม
อืม
เปลี่ยนนมนะ
อืม
มาเริ่มท้อง
จะไปเขาโรงพยาบาลเนาะก็ได้
อดเอาอืมอดเอาบ่เฮิงดอกเจ้าเขาก็ ปีหนึ่งปีปลายเขาเจ้าก็ออกแล้วนกนมอันนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นนมใหญ่บัดนี้
อืม
อืม
แต่ว่าคืออันไก่ท้องอะไรเรา
ตายสาบูตาย
กินโฟร์โมสต์บ่
กับ อ่ากินโฟร์โมสกินอะไรได้ทั้งหมดเลยนะ
อืมก็ถือลงเนาะ
อืมมันก็ลดลงตัวนี้ก็หนักอยู่แล้วหักอดเอาปีนึง
นะ อดเอา
เอออดเอามีผู้เดียวเนาะท่านว่า
เอิดเอา
อดเอาอดเอา
ไก่ทองก็เราก็ยังเบิดงวดละหลายโตได้ไก่ทองเราก็ได้
โอ้หลายตัวได้ตัวสีใหญ่
มินี่ได้เบิดจักโต
นี่น้องไม้บนสามสี่ตัวพวกนี่
<laughs> กินหยังมินี่ก็กินอันนี้ทวิตนะ
บ่ได้มันมีนี่กินตอนนั้นราคามีแต่กล่องหาสิบห้าเท่าไหร่หาสิบห้าพัน เงินร้อยต่อสองหาเนี่ยมันสองสองร้อยสาวแต่กินนะ
เออ เออ
ยังก็แลคโตเย็นนั่นดิ
เออ
แลคโตเย็นแลคโตเย็นนะ
เนื้อกระแทกมือนี่
อืม
บ่อันนี้เนี่ยมันแพงมันก็เกรดหนึ่งอยู่แล้ว
อืมเกรดเออยู่แล้วนะ
อันขอบทองตัวนี้มันเกรด เอ อยู่แล้ว
อืม
ความขี้ดื้อนะต้องห่วงเบิ่งเติ้นโลดเด้อมินี่ความขี้ดื้อ
เออ
<laughs> กำลังเลยเนาะ
โอ้ยกำลังเลย
ไก่มันนอนกินนมเชิงไปดึงมามาคั่วมันมือเดียวมัน
<coughs>
อ่า
ฮะ
คั่วมันแต่ปากเลือดตึ๊ดเลือดตุ๊ดโดด
อิหยังเกาะ
บ้านนี่ เขากินคือให้เกิดน้ำหลังเขายังแพ้เลย
กินหยัง
นมน้ำปากไก่เด้
แพ้ แพ้บ่ไก่
เออ <laughs> ไก่น่ะกินอยู่บ่
มันต้นไปดึงมาเลย
อ่า
นอนกินเชิญมันดึงมาโลดมือมันห่าวมาเลย
อ่า
มือเดียวน่ะก็แพ้ดึงแต่ปาก
เอามืออะไรเนี่ยมือมือก่อนนะเมื่อนะจะข่อยไปได้จะข่อยเอามือนำ
อืม
เฉย
เมื่อนำบ่
อ่าเมื่อ
โลค่ะ
ขี่รถมันกับ รุนรุนเห็ดไฟฟ้าคุณรุนเฉย
ขี่รถจักรนี่เมื่อน่ะ
อืม
ไปให้แหน่มินนี่นำบ่เมื่อนำกันบ่
อ่าอัดซี่แล้วขี่รถจักร
หา
หาใครเนี่ย
หาที่ลูกเจ้า
<laughs>
ร้า
<laughs>
เก็บ
นไหนดื้อ
เจ้านะ
ก็ข้างเลย
ป๊าดอันสี่พู้
เอออัดซี่
แมวอ่อนนำ
อ่อนแน่ หมอน้อยนางนา
อืม
เพิ่นนางกลาง
เออจะนั่งอยู่บ่ได้
ครอบครัวสิใหญ่ซำนี้เนาะ
เลี้ยงยากหมอนี่นะ
นึกหลาย
อยู่ห้องได้น่ะ
ผู้เฒ่ามาเกิดเอาไปซ้องแล้วปะ
เราอยู่บ้านทุก
โดย
เออ
หากบ่ได้ไปโรงเรียนวันจันทร์กับพัก
เพิ่นได้น้องแล้วเพิ่นได้น้องเติ้น
โดย
อืม
ค่ะ มัน
วันจันทร์พักค้านพักพูดไปพอบ่ไป
ไป
อืม
เออยังไป
มาไป
แต่แล้วเซลอยู่
ๆเที่ยว มาตาม
เสี่ยวเพิ่นเรือนใกล้ๆกันนะเสี่ยวเพิ่นน่ะเต้นนำกันอยู่ดองๆอะนะ
เต้นเบิดมื้อเบิดเว้น น้ำหนักลงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
กี้เช้าหาโลเลย
อืม
ซาสี่
ชั่วโมงยันยันเหลือเช้าสองอยู่นี่
มันแหม่ซาสาม
เป็นอย่างอันนี้
อืม
เป็นอย่างเบิดมื้อเบิดเว้น
เจ้าได้
ลูกสาวพ่ออันนี้นะ
ไปแต่งยามันก่อย
ลูกสาวพ่อคนนี้
อืมพอบ่เต้น
เอ๊ะนั่นเจ้าสามสิบโล
มาเร็ว
เจะสี่หาโล แล้วก็เจ้าก็หอ หกโล
อืม
<laughs> แม่บังออนเด้ซะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบปลายผู้ใดเจ็ดสิบห้าตะกี้นะ
อืม
เจ็ดสิบสองบุบเลย
ว้าตก
อ้าว
มุนขึ้น
โว้ยมนปึ้งไปเอ้ย
ถ้าสีก็เก็บเรื่อง
โอ้ยคันล้มล้มบ่แข็งแน่นี่บ่กล้าบ่กล้าให้ขี่น้ำได้ป่ะเอ้ย
ยาอัน
ย่ามันยางแบนอ่ะ
นิ้ว ดิ้วขาดเป็นแต่น่ะไปบ่
อ่ะนิ้วรถจะเฮาได้สิเขาเที่ยวขึ้นร่วมนะ เปลี่ยนเลยเลยนิ้วมันมันขาด
นั่นนะ
นั่นนะ
อ่ะ
เทศน้องแต่นั่น เก้าสิบเจ็ดว่าจ้ะยังอีกสามกิโลพอร้อยมันว่า
ว้าว
ขี่ได้แต่คนเดียวโอ้ขี่ได้แต่ป๊าดรถนี่สมควร
เออ อ่า
เพิ่นมักกินเย็นๆนะเพิ่นนี่
โดย
กินหยังนี่เย็นๆตอนนี้กินหยังเนยอัน
กินยังไง
เนยว่าซั่น
กินยังไง
เนยนี่จักปีวะเนยนะ ถ้าว่ามิ้นเท่านี้เจ็ดเนยก็ประมาณหกปีนะ
หกปี
หกปีปลายๆนะ
ตกบ่ปะ
คนน้อย แขวมันหลอดมาจากปีสัน
ฮัก ร้อนแล้วน้องเนยนะ
อืม
อ้าว
เจ็ดปี
นี่ได้สารอจักเล่มเลย
อันนี้อันนี้มันบ่ร้อนพาไปถอนออกเป็นแผงเลยหมอเอาเฮ็ด มันค้อนแล้วมันออกซอดได้บ่ดาว
เออ
ค้อนแล้วออกซอดห่วยสิได้สิดึงมันก็แหนนไป
เออ
ไปให้ถอนตะกี้ตะกี้ว่าสิถอนสองเหล่ม ปัดแล้วเขาเฮ็ดสามเลยหมอเฮ็ดทั้งดุมนี่หมด ปงออกแล้วเดี๋ยวนี้
วง วงอยู่
โดยทั้งเทิงซ่อนอีกแล้ว
สอง
สองบ่บ่ดาวบ่
ถอนซองอีกเหรอให้เบิ่งดู
โอ้ยขี่ได้ได้อ
ไป แต่ให้หมอเอาออกให้เด้อ
ไอ้ลูก
มันขี่ได้ได้ฮะ
โอ้ขี้ได้เลย
อืม
คือมาขี่ในนั่นเลยนะ
เขียวขี้ได้เลยลูก ใช่พอยิงเขียว
มันซ้อนกันเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบัดนี้
แม่น คันเฮาทอนมันก็สิแบบสิเวออกมาเด้มันเกิด
อืม
ตัวนี้คือกันตะกี้น่ะตัวตัวอยู่นอกนี่นี่ตัวทั้งลุ่มนี่ตะกี้มันก็อยู่
มันก็สีเวออกไข่แน่
อืม
ในได
เออมันก็ออกมาแล้ว
มันเฮาไปถอน ถอนตัวตัวนอกออกมันก็เวเวเวออกมา
อืม
มันก็เป็นเขียวงามมานี่ ดูแล้วมันก็เวออกมาลูก
งัวยังบ่มาเลยเนาะ
อื
<coughs> ไปมาเด้
ม
ออกเบิดคูเล่มบ่แขวคนเฮานี่ ซุมแขวน้ำนมฟันน้ำนมนี่ออกเบิดคูเล่มอยู่บ่
ทางหน้านี่ออกไว้ได้แต่ว่าทั้งทั้งกกมันบ่ได้ถอนคือว่า
เออ อืม
ทั้งกกเหงาแห้งนะนะว่าดาวถ้าคอยสังเกตมันแขวกันนะบ่ได้ถอน แบบมันปรุงออกมามันก็ใหญ่เลยเด้แต่
กกเหงา
อืม
ว่าทั้ง
ในใช่
ทั้งอันเขตเขตนี่ไปนี่ ถอนหมดได้นี่
ข่อยบ่มีนะข่อย ข่อยบ่มี
นี่เบิ่ง
เนี่ย
เบิ่งหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดประมาณแปดหลิมบ่ดาว ทั้งลุ่มเนี่ย
อืม
ทั้งเครื่องอีก ตัวมันถอนเนี่ยนะตัวมันเปลี่ยนเนี่ย แต่ว่าตัวเหงามันบ่ได้เปลี่ยนคือว่า ฮะ
ข้อยสิไปถอนว่าซั่น
บ่ไปถอนหมูก็ได้เขียวลายแล้ว ฮึ่
พ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชม
แล้วมัน มันหลีทั้งในไข่ดอกถอน
สบายดีเออ
มันหลีทั้งหนา